สวัสดีครับพบกับ Prommin D.I.Y อีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับหลอดไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับนี่ตามรูปนี้เลยนะครับอันนี้ก็สั่งมาประมาณราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ จาก Shopee นะครับตัวนี้ นี่ครับมาดูรายละเอียดรอบๆกล่องกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับไม่ค่อยเก่งนะครับอังกฤษ นี่ครับ มาดูในกล่องกันเลยว่าเขามีอะไรมาให้ มาดูในกล่องที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าซื้อมามันจะมีเป็นชุดมาให้แบบนี้เลยนะครับ ดูกล่องที่หนึ่งก่อนเลยเปิดแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ เป็นหลอดไฟสปอตไลท์นะครับตัวนี้ มาดูกัน มาดูที่ตัวตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับเป็นขนาดหกสิบวัตต์นะครับตัวนี้ หกสิบวัตต์ นี่นะครับ นี่นะครับคือจำนวนหลอดไฟข้างในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าเป็นกระจกนะครับ นี่ครับกระจก นี่ครับ ตัวกล่องข้างหลังอะไรเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ แต่เขามีขาจับขาจับเป็น เหล็กนะครับตัวนี้ ถ้าอยากให้ดีหน่อยก็น่าจะทำเป็นอลูมิเนียมอะไรก็ได้นะครับให้มาจะได้แข็งแรงหน่อยนะครับ ในกล่องมีอะไรอีก นะครับ มีกระดาษอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกภาษาจีน นี่ครับ จีนทั้งนั้น นะครับ น่าจะจีนนะครับดูจากทรงแล้วราคาสี่ร้อยกว่าบาท นี่นะครับ มา อันนี้ก็มีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้เรานะครับ นี่ การติดตั้ง แล้วก็ รีโมทนะครับนี่ครับรีโมทที่เขาแถมมาให้ นี่นะครับ อันที่ผมลองใช้มาแล้วนะอันนี้คือเป็นโหมดนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราใช้เราก็ใช้แค่ on off กับ auto แค่นี้เลยนะครับ มาดูที่ตัวกล่องที่สองกันบ้างเลยนะครับ อันนี้ขนาดหกสิบวัตต์นะครับราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ มาเปิดดูกันเป็นไงบ้างในกล่อง ดึงออกมา ว้าวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ แผงแบบนี้เลยนะครับ สเปคหลังแผงก็ไม่มีบอกนะครับตัวนี้ นี่ อันนี้น่าจะเป็นกล่องไดโอดนะครับตัวนี้ คิว ซี นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็เป็นกระจกนะครับอันนี้น่าจะเป็นแผงโพลีนะครับ โพลี น่าจะเป็นชนิดโพลีนะครับ จากที่ดูๆแล้ว แล้วก็นะครับขอบเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม ก็โอเคเลยนะครับ อลูมิเนียมตัวนี้แข็งนะครับ มีน้ำหนักโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ มาดูในกล่องเขาแถมอะไรมาให้อีก ขาจับครับ ขาจับแผงโซล่าเซลล์นะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์เพียงประมาณแค่นี้แหละนะครับ นี่นะครับ รีโมท รีโมทก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวลอง test ไฟให้ดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง นี่ นี่ ข้อต่อนะครับ เสาตัวนี้ มันกำหนดขั้วมาให้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เป็นประมาณเสียบถูกอยู่แล้วนะครับ นี่ เสียบเข้าไปแล้วมันก็จะมีโอลิงตัวนี้นะ เป็นตัวกันน้ำนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกลียวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่ขันอย่างนี้ ขันเข้าไป ให้แน่นเลยนะครับ สายให้มาก็น่าจะหลายเมตรอยู่นะครับ ประมาณห้าเมตรประมาณนั้นแหละครับ เป็นสาย ตัวนี้ นี่ ดูที่ตัวหลอดไฟกันเลย ตั้งขาก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวหลอดไฟ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ หลอดไฟตัวนี้ มาครับ เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะครับ นี่นะ มาดูที่รีโมทกันเลยครับ on off อ่ะ เรากดดู ปึ๊บ นี่ครับ เปิดไฟครับ ลองปิดไฟดูนะครับ โอ้ สว่างโล่มากเลย นี่ auto auto ก็คือถ้าแผงไม่ได้รับการชาร์จไฟแล้วนะครับ ไฟจะติด เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะจำลองเหมือนกันไม่ได้ไฟเข้านะครับ ผมจะดึงปลั๊กที่ชาร์จออกเลยนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันมีแสงลอดไปได้ไง มันเลยชาร์จอยู่ นี่ครับ อ่ะ ชาร์จไฟ เช้าแล้ว ปึ๊บ นี่เช้าแล้ว เย็นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ ก็สวัสดีครับ